นี่ค่ะเพื่อนๆสตรอเบอรี่สวนของเราค่ะ
โอ้ย้อยมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ
แกงส้มดอกแคป่าใส่ปลาแซลมอนของ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงมาที่สวนใกล้ๆบ้านค่ะ พอดีเห็นต้นแคเป็นแคป่าค่ะ ต้นสูงมากเลย เดี๋ยวปรุงจะให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะว่าดกขนาดไหนค่ะ
ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นทั้งใหญ่ทั้งสูงแล้วก็ดกมากๆเลยค่ะ มีอยู่หลายต้นเลยค่ะบริเวณนี้ มีทั้งนกทั้งเป็ดมาอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แถวนี้ก็มีน้ำด้วย
เดี๋ยวเรามาเก็บดอกแคป่ากันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกหอมมากเลยค่ะ
สระน้ำอันนี้กว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีนกหลากหลายชนิดมาอาศัยอยู่แถวนี้ค่ะ ดูดอกแคป่าต้นนี้นี่ค่ะเพื่อนๆ ทั้งสูงทั้งใหญ่ดอกขาวเต็มต้นเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ใบเหมือนใบพวกใบบัวใบบอนใบใหญ่ๆค่ะ ปลูกไว้ตามข้างทางยาวไปนู่นเลยค่ะ อันนี้เป็นลำต้นของเขาค่ะเพื่อนๆ จะมีขนด้วยค่ะ ใบใหญ่มากเลยอะ
ตอนนี้ปรุงเข้ามาในสวนที่อยู่ใกล้ๆบ้านของปรุงที่อยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ เดี๋ยวปรุงจะให้ดูว่าปรุงปลูกอะไรไว้บ้างค่ะ
อันนี้จะเป็นแตงกวาค่ะเพื่อนๆ ปรุงมีอยู่ประมาณ10ต้นค่ะ อันนี้เป็นพริกที่น้องอ้อยให้มาค่ะ
ออกดอกแล้ว อันนี้เป็นสลัดที่ขึ้นเองไม่ได้ปลูกค่ะ ต้นงามมากเลย นี่เป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ลูกออกเต็มเลย ปีนี้คงจะได้กินเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เต็มเลย อันนี้จะเป็นมะเขือที่ปรุงเพาะเองค่ะ เป็นมะเขือยาว ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เป็นปีแรกที่ปรุงทดลองปลูกค่ะเพื่อนๆ เอาฟางคลุมไว้ค่ะ ดอกกุหลาบเล็กๆที่เป็นดอกเป็นช่อๆกำลังออกเต็มเลยค่ะ แต่ยังไม่บาน ทางด้านนี้เป็นดอกกุหลาบของปรุงค่ะเพื่อนๆ บานมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่มาก นี่ โอ้กำลังบานเลยค่ะ นี่ดอกใหญ่ๆ โอ้สวยจังค่ะเพื่อนๆ ดอกตูมๆของเขากำลังออก เพื่อนๆ หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ นี้จะเป็นต้นหอมที่ปรุงปลูกไว้ค่ะ โตแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งที่ปลูกไว้เมื่อประมาณเกือบๆ2 เดือนแล้วค่ะ นี่ ดอกของเขาเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นสีม่วงค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินหัวแล้วค่ะ ด้านนี้จะเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวๆค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้กิ่งแทบหัก <laughs> โอ้ยลูกของเขาเนี่ยค่ะ เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะนี่ โอ้ สวยมาก เยอะจริงๆค่ะ ผลไม้ชนิดนี้นกไม่กินค่ะ มันเปรี้ยว ทางด้านนี้จะเป็นแปลงสตรอเบอรี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ปีนี้เป็นปีที่3แล้วค่ะ
เพื่อนฝรั่งที่อยู่ใกล้ๆสวนเขาบอกว่าถ้าสตรอเบอรี่อายุครบ3ปีแล้วผลผลิตก็จะน้อยลูกก็จะเล็กค่ะ เขาบอกให้เอาต้นใหม่มาลงค่ะ สวนสตรอเบอรี่เล็กๆของปรุงนี้จะบำรุงด้วยขี้ม้าค่ะ เขาก็มีลูกใหญ่ๆพอให้ได้เก็บอยู่ค่ะ
ชวนเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านมาเก็บสตรอเบอรี่ในสวนเล็กๆของปรุงด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสตรอเบอรี่สวนของเราค่ะ ลูกใหญ่อยู่ค่ะนี่ ได้เก็บผลผลิตจากสวนของเราเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขแล้วค่ะ สตรอเบอรี่สวนเล็กๆของเราค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปรุงจะชิมให้ดูแบบไม่ล้างเลยค่ะ หวานฉ่ำมากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อย ดอกไม้สีม่วงค่ะ สวยๆ ตัวแมลงมาตอม เกสร นี่ก็ดอกไม้ของสวนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ สีสวยๆ สวนนี้เขาชอบปลูกดอกไม้ค่ะ นี่ดอกนี้สีสวยหวานแหววสีชมพูค่ะ ต้นนี้จะเป็นดอกกุหลาบของสวนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ลำต้นเขานิดเดียวเองเนี่ย โอ้ย้อยมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกอะไรจะงามค่ะ โอ้โห งามจริงๆ ดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ พุ่มใหญ่ด้วย มีอยู่2ต้นค่ะ ลำต้นต้นนี้ก็เล็กนิดเดียวเองนี่ สวยสวยสวย กลับบ้านไปทำแกงส้มดอกแคกินกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นหัวกระชายที่ปรุงปลูกไว้ในกระถาง แล้วก็เอาไว้ริมหน้าต่างค่ะเพื่อนๆ เนี่ยได้กินหัวขนาดเนี้ย มีอยู่หลายกระถางเลยค่ะ มี2กระถางสุดท้ายปรุงก็เก็บได้ประมาณนี้ค่ะ ปรุงเก็บไว้เยอะค่ะ เอาใส่ช่องฟิตไว้ หัวของเขาปรุงก็จะมาใส่ดินไว้อย่างเงี้ยค่ะ ใส่กระถางไว้ ไว้ริมหน้าต่างเนี่ย ปีหน้าเดี๋ยวเราก็ได้กินอีกค่ะ เลาะเอาแต่ดอกเขาค่ะ ล้างทำความสะอาดสัก3น้ำค่ะ นี่เป็นเครื่องแกงพริกแกงส้มค่ะ มีกระชาย มีหอม มีกระเทียม แล้วก็ตะไคร้แช่แข็ง อันนี้จะเป็นพริกแห้งไม่ค่อยเผ็ดค่ะ ปรุงใส่ไปเยอะนิดนึง ใส่เกลือฮิมาลัยลงไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะตำพริกกับเกลือก่อน ใส่เครื่องที่เหลือทั้งหมดลงไปตำเลยค่ะ ใส่ปลากระป๋องของเดนมาร์กลงไปด้วยจะได้นัวๆค่ะ
ล้างทำความสะอาดสตรอเบอรี่กันก่อนค่ะ
ใส่พริกแกงส้มลงไปในหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกลงไปด้วยค่ะ
เราจะทำแยมสตรอเบอรี่กันค่ะ
หม้อแกงส้มของเราก็เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวปรุงจะใส่ผักที่มีรสชาติเปรี้ยวที่เราไปเก็บมาจากสวนเมื่อคลิปที่แล้วค่ะ แทนมะขามเปียก ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสักนิดหน่อยค่ะ ใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยค่ะ วันนี้ฝนตกหนักเลยค่ะ ไม่ได้ตกมาเป็นเดือนกว่าแล้ว เอาฟองออกด้วย ปลาสุกแล้วใส่ดอกแคลงไปเลยค่ะ แกงหม้อใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ
แกงส้มดอกแคป่าใส่ปลาแซลมอนของเราก็สุกแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ อาหารของเรามี2อย่างค่ะ อันนี้เป็นหมู3ชั้นรวน แล้วก็ผัดใส่ขิง ใส่ผักนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มดอกแคป่าใส่ปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่จากสวนของเราที่ปรุงไปเก็บมาในวันนี้ แล้วก็มีแตงโมค่ะ ช่วงนี้แตงโมเดนมาร์กก็ออกเยอะมากเลยค่ะ แดนชอบกินปลาค่ะ
โอ้
เดวิดเพิ่งกลับมาจากบ้านพี่สาวค่ะ กินข้าวมาแล้ว ตอนนี้มานั่งกินผลไม้ด้วยกันค่ะ
อร่อยไหมครับ โอ้โห
แดนกินหมู
ฉันกินหมูมากๆครับ
<laughs>
อร่อยมากๆครับ
ปลาแซลมอน แกง ราด ทานด้วยกันค่ะ แกงส้มดอกแคป่า นาตาลีอยากลองกินบ้างค่ะ ไม่เคยกินนะเนี่ยผักอันเนี้ย เป็นไงรสชาติเป็นไงนาตาลี
Det smager godt.
รสชาติเขาจะไม่เหมือนดอกแคที่เมืองไทยค่ะ เมืองไทยจะออกขมๆ อันนี้จะออกหวานค่ะ แตงโม สีเข้มมากเลยค่ะ เวลาน้ำแห้ง ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อยนึง เริ่มแห้งละ มันเป็นเนื้อสตรอเบอรี่แบบนี้เลยค่ะ เวลาทาขนมปังก็จะอร่อย ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเย็นๆสักหน่อยแล้วก็กรอกใส่ขวดค่ะ ขวดนี้เราไปต้มฆ่าเชื้อมาแล้วค่ะ แยมสตรอเบอรี่ของเราก็เย็นแล้ว เดี๋ยวตักใส่ขวดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแยมสตรอเบอรี่ที่ปรุงได้กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ปรุงขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปรุงและครอบครัวบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย